สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กจะพาไปชม สวนสับปะรดสีของน้าเล็กนะ ที่ ปลูกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยว่า เราปลูก ได้เยอะขนาดไหน แล้วมีอะไรบ้าง นะจัดแต่งยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ ว้าวเป็นไงล่ะฮะนะแสงยามเช้า นะสาดส่องพอดีเลย สวยงามนะฮะนี่ แหละสวนในธรรมชาติของเรา มุมกาแฟดีๆมาจิบกาแฟกันตรงนี้ชมไม้รดน้ำต้นไม้นะ สร้างคอนเทนต์อะไรได้เยอะแยะเลยตรงนี้ นี่ฮะ แล้วมีการเอา สับปะรดสีสายพันธุ์อื่นมาเสริมด้วยเห็นไหมฮะนี่ นู่นนะฮะ มุมนี้ ก็เสริม นะส่วนด้านล่าง เห็นไหมฮะ สวยๆเลยนี่ฮะ อันนี้ก็สับปะรดสีกิเลนน้ำตาลนะเนี่ย นะแล้วก็มีเยอะนะขยายพันธุ์ไว้เรื่อยๆนะ ส่วนตัวนี้ นี่ฮะ ที่น้าเล็กมีบางที่มันเหลือเป็นกอไปแล้วก็พยายามแยกนะ นี่ แยกออกมาใส่กระถางนิ้ว อนุบาลไว้นะ เนี่ยไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยนี่นี่นี่เห็นไหม สองถาดเนี่ยรวมกันเนี่ยจะ5 โหล6 โหลเลยนะก็ถือว่าเยอะอยู่ อันนี้ สับปะรดสีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ เนี่ยเหมือนปลาดาวเลยมีหนาม ก็ สวยงามนะฮะ นี่แหละความสุขของคนเรานะไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของที่มีราคาหรือว่าของที่ราคาแพงๆนะ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะ เราได้เห็นการเจริญเติบโตได้เห็นปริมาณที่มันเพิ่มขึ้นนะ อะไรก็จะเลี้ยงไว้ เยอะๆก่อนนะให้มันสมบูรณ์ก่อนนะเผื่อว่า อนาคตอาจจะเอาไปปลูกที่สวนนะที่นาหรือว่า บางทีเราอาจจะ ขายก็ได้นะ ยังไม่แน่นะ นี่ เราเลี้ยงให้ดูก่อนว่ามันเลี้ยงง่ายนะ ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ผูกเกาะตอก็ได้นะ แขวนใส่กระถางก็ได้ นี่ ปลูกก็จะต้องลมโกรกลมโปร่งสบายสบาย นี่แหละการเลี้ยงสับปะรดสีของน้าเล็กนะก็เก็บมาฝากกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ